แกงขี้เหล็กแบบง่ายๆ เนาะ เฮาสิแกงใส่หนังงัวเด้อค่ะ ขั้นแรกเลยก็คือเอาน้ำย่านางลงเนาะ อันนี้เฮาคั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป ซื้อมาจากตลาดค่ะ ถ้าผู้ใดมีขี้เหล็กอยู่บ้านก็เก็บมาเลย นี่ใส่ขี้เหล็กลงไปค่ะ เอาอันขี้เหล็กลงใส่กับน้ำย่านางเนาะ คนให้มันทั่วๆ กันจักหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นต้มให้มันเดือดแล้วเราค่อยมาปรุงเนาะค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปจ้า ใส่ข่าตะไคร้ลงไป ตำพริกแกงอีสานจะมีหอมแดง แล้วก็พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ค่ะ มาใส่หม้อ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องแกง มีหอมแดงแล้วก็พริกเด้อค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่หนังงัวลงไปเนาะค่ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย ใส่หนังงัวลงไปต้มให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจักหน่อยก่อนค่อยปรุงนะคะ อันนี้ข้าวเบือเด้อค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวมาแล้วเอามาตำ แล้วก็ละลายน้ำแบบนี้เด้อค่ะ เทลงไปในหม้อนะคะ ข้าวเบือ ปรุงรสด้วยปลาแดก ปลาแดกบ้านเด้อค่ะ บ่แม่นปลาแดกขวดเด้อจ้า ปลาแดกต่อน อันนี้เป็นกระต่องปลาแดก นี่ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสเลยเด้อค่ะ ปรุงไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากเฮาซิมปรุงรสตามใจปากเฮาเนาะ เรียบร้อย แซ่บแล้ว นัวแล้ว เฮาก็สิใส่ต้นหอมกับผักชีหั่นนะคะ หรือจะใส่อันผักขาก็ได้ค่ะ ผักขาหรือผักเน่าบ้านเฮานะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้าย คือปรุงรส ซิมแล้วว่ามันแซ่บแล้ว ถืกปากเฮาแล้ว นัวแล้ว เฮาก็ปรุงจั่งซี้ โอเค หลังจากนั้นก็ปิดกินได้เลยจ้า แกงขี้เหล็กเรียบร้อย พร้อมกินแล้วเด้อ ไผมักอาหารลาวๆ ก็ฝากกดติดตามเด้อค่ะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ เพื่อมีเมนูที่มักลาวๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ